ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์พันธ์จันทนมัฏฐานนะครับ ผมเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาพื้นฐานนะครับ ก็จะมีอาจารย์ที่สอนวิชาพื้นฐานอยู่ทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับ ที่จะช่วยปูพื้นฐานให้นักศึกษา ได้เรียนรู้ พวกศิลปะขั้นพื้นฐานทั้งหลายนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยวิชาวัดเส้นนะครับ วิชาองค์ประกอบศิลป์ วิชาศิลปะพื้นฐาน นะครับ แล้วก็วิชาการทดลองสร้างสรรค์ทางทัศนศิลป์นะครับ ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ก่อนที่นักศึกษาจะเติบโต แล้วก็เรียนในวิชาเอกที่นักศึกษาจะได้เรียนต่อไปนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นภาพผลงานนะครับที่รุ่นพี่ๆได้ศึกษาไว้นะฮะ ก็จะเห็นว่า อาจจะมีความสนุกนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราเน้นให้นักศึกษาทำงานอย่างมีความสุขนะครับ เพราะคิดว่าความสุขเนี่ยมีความสำคัญ เราจะมีความสุขควบคู่ไปกับการมีความรู้ในการเรียนนะครับ เพื่อที่จะ ต่อยอดให้นักศึกษาสามารถเป็นศิลปิน หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะได้ในอนาคตครับ
ครับผมสวัสดีครับผมในส่วนของภาควิชาจิตรกรรมนะครับภาควิชาจิตรกรรมก็เป็นภาควิชาแรกนะครับที่ได้ก่อตั้งพร้อมๆกับคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ของเรานะครับกว่า เจ็ดทศวรรษแล้วนะครับภาควิชาจิตรกรรมของเรานะครับก็ได้ พัฒนาหลักสูตรนะครับให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับของสังคมเทคโนโลยีนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงของโลกวงการศิลปะของไทยโดยเสมอมานะครับในส่วนของการเรียนการสอนนะครับในระดับปริญญาตรีของเราเนี่ยนะครับในช่วงชั้นปีแรกๆครับเราก็จะเน้นนะครับในการฝึกฝนทักษะฝีมือนะครับ skill นะครับโดยเฉพาะในการเรียนการสอนแบบ Academic Art นะครับ เพื่อจะให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะฝีมือนะครับที่จะเป็นพื้นฐานนะครับในการต่อยอดเพื่อจะ นำองค์ความรู้ทักษะฝีมือตรงนี้ไปพัฒนาหาเอกลักษณ์นะครับในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะครับในชั้นปีสูงต่อไป นะครับ และในชั้นปีสูงๆนะครับก็คือชั้นปีที่สี่ที่ห้านะครับผม การเรียนการสอนของภาควิชาจิตรกรรมของเรานะครับก็จะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับผมแล้วก็จะใช้องค์ความรู้นะครับของการทักษะฝีมือนะครับไปควบคู่กับองค์ความรู้และก็การแสดงออกนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับผู้เรียนนะครับที่เข้ามาเรียนในภาควิชาจิตรกรรมนะครับก็จะได้เรียนกับคณาจารย์หลายท่านนะครับที่เป็นผู้ทั้งผู้ทรงคุณวุฒินะครับศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตรกรรมหลายท่านนะครับเพื่อจะโดยการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นนะครับให้นักศึกษานะครับได้เติบโตขึ้นไปแล้วก็ ใช้องค์ความรู้นะครับไปรับใช้ในการ พัฒนาในเรื่องของวงการศิลปะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็สามารถเอาความรู้ที่ได้นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับในสายงานอาชีพของตัวเองสืบไปครับผมของภาควิชาจิตรกรรมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ลูกปลิวจันทุซานะคะ เป็นตัวแทนของภาควิชาประติมากรรมนะคะ ภาควิชาประติมากรรมนะคะ เราจะสอนพื้นฐานตั้งแต่ academic นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของทักษะนะคะ ตั้งแต่การปั้นรูปเหมือนนะคะ การทำความเข้าใจนะคะ ในเชิงของรูปทรงนะคะ จากความเหมือนจริงนะคะ ไปสู่การสร้างสรรค์นะคะ ตั้งแต่ portrait นะคะ รูปเหมือนจริงระดับที่เป็น portrait เท่านี้นะคะ ถึง ตำแหน่งของช่วงหน้าอกจนไปถึง figurative นะคะ การปั้นคนเต็มตัวนะคะ เพื่อเรียนรู้โครงสร้างของรูปร่างคนทั้งหมดนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ จนถึงรูปเปลือยนะคะ ค่ะ แล้วก็ จากที่เราเรียนรู้ในเรื่องของความเหมือนจริงแล้วนะคะ เราจะนำพาไปสู่เรื่องของการสร้างสรรค์นะคะ การสร้างสรรค์แล้วก็วางพื้นฐานของการเรียนรู้ของเด็กๆ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะนำพาไปใช้ในงานสร้างสรรค์ตั้งแต่นะคะ การสร้างสรรค์ใน modular นะคะ การประกอบสร้างหน่วยต่อหน่วย เรื่องของ form space นะคะ การสร้างรูปทรง ที่เป็นโครงสร้างของ plane structure แล้วก็เรื่องของ kinetic art นะคะ จริงๆก็อาจจะมีมากกว่านี้ แต่ตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เด็กเข้าใจในเรื่องของการสร้างรูปทรง ในการสร้างภาษาทางประติมากรรมมากขึ้นนะคะ จากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเด็กๆมีความเข้าใจนะคะ ในพื้นฐานการสร้างรูปทรงแล้ว เราก็จะไปสู่การสร้างสรรค์ที่เป็นลักษณะส่วนบุคคลของ นักศึกษานะคะ ก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็สร้างสรรค์นะคะ จนเป็นผลงานจนถึง ชั้นปีที่ห้านะคะ ก็คือ thesis นะคะ นั่นคือชั้นสุดท้ายที่เขาจะต้องแบบเข้าใจแล้วว่าเนี่ยคือ จะสร้างสรรค์เรื่องนี้นะคะ จะนำความรู้ที่มีทั้งหมดมาประมวล แล้วก็ คิด วิเคราะห์สร้างสรรค์จนเป็นงานชิ้นหนึ่งที่เหมือนศิลปินนะคะทำงานชิ้นหนึ่งจบออกมาแล้วเราก็แสดงงานแล้วก็ ประกาศตัวเองนะคะว่าเนี่ยเป็นสไตล์ของของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ จบออกไปนะคะ จริงๆประติมากรเนี่ยเราทำงานในลักษณะที่เป็นเรื่องของสามมิตินะคะ เราสามารถรับผิดชอบพื้นที่ที่เป็น Public Art นะคะ ชุมชนสังคม คือประติมากรรมมันสามารถเข้าถึงได้มากกว่าศิลปะในสาขาอื่นๆ เพราะว่าเขาสามารถอยู่กลางแจ้งได้นะคะ ฉะนั้นความรับผิดชอบของเขาก็เลยกว้างใหญ่แล้วก็เปิดกว้างมากกว่าสาขาอื่นพอสมควรค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อำนาจคงวารีครับ เป็นผู้แทน อาจารย์ประจำภาควิชาภาพพิมพ์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงศิลปะภาพพิมพ์นะครับ เมื่อที่นักศึกษาได้ได้สิทธิ์ถ้าเข้ามาเรียนแล้วนะครับ เราจะมารู้จักศิลปะภาพพิมพ์ อันดับแรกเนี้ยจะจะจะพูดถึงก่อนว่าศิลปะภาพพิมพ์คืออะไรเนาะ เพราะว่ามีคำถามมามากมายนะครับ ว่าศิลปะภาพพิมพ์คืออะไร หนูไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักนะครับ ศิลปะภาพพิมพ์เนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะทางศิลปะนะครับหมายถึงผลงานวิจิตรศิลป์นะครับ แล้วก็จัดอยู่ในประเภททัศนศิลป์ เช่นเดียวกับงานจิตรกรรมประติมากรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีแม่พิมพ์เข้ามาเป็นสื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลงานจิตรกรรมนั้นเนี่ยผู้สร้างเนี่ยสามารถระบายสีขีดเขียนลงไปโดยตรงบนผืนผ้าใบได้เลยเนาะแต่งานศิลปะภาพพิมพ์นั้นจะต้องมีแม่พิมพ์นะครับอันนี้เป็น keyword สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการใช้แม่พิมพ์โดยการใช้หินนะครับไม้ผ้านะครับหรือโลหะนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็น keyword สำคัญนะครับสำหรับศิลปะภาพพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับศิลปะภาพพิมพ์ที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัย SILPAKORN เนี่ยก็จะจัดสอนนะครับสี่กระบวนการหลักนะครับให้ตรงตามหลักสากลนะครับที่ที่เขาปฏิบัติกันนะครับก็คือมีภาพพิมพ์ผิวนูนนะครับมีภาพพิมพ์ตะแกรงไหมภาพพิมพ์โลหะล่องลึกแล้วก็ภาพพิมพ์หินนะครับอันนี้คือสี่กระบวนการกว้างๆของศิลปะภาพพิมพ์นะครับ ภาควิชาภาพพิมพ์เนี่ยเรามีพื้นที่ปฏิบัติงานนะครับที่โอโถงกว้างขวางนะครับแล้วก็มีแท่นพิมพ์นะครับสำหรับทุกเทคนิคนะครับได้ครบครันนะครับแล้วก็มีอาจารย์ผู้สอนนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับแล้วก็แยกสอนในแต่ละเทคนิคไม่ซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักศึกษาที่เข้ามาเรียนนะครับก็จะได้ศึกษาเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับ อย่างครอบคลุมนะครับแล้วก็สามารถนำเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับไปพัฒนาสู่การทำศิลปะนิพนธ์ในชั้นปีที่ห้าได้นะครับโดยที่เราเปิดกว้างแม้กระทั่งการทำภาพพิมพ์แบบ digital art นะครับซึ่งมีความร่วมสมัยในยุคปัจจุบันหรือภาพพิมพ์สื่อผสมชนิดอื่นๆหรือภาพพิมพ์แบบ installation นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อทุกคนได้เข้ามาศึกษาที่ภาควิชาภาพพิมพ์แล้วเนี่ย คุณจะรู้จักภาพพิมพ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฤทธรัตน์คำศรีจันทร์นะคะ เป็นตัวแทนของภาควิชาศิลปะไทยนะคะ ภาควิชาศิลปะไทยนะคะ มีการเรียนการสอนนะคะ ที่เริ่มต้นนะคะ จากรากฐานของความเป็นไทยนะคะ โดยการศึกษาศิลปกรรมไทยต่างๆนะคะ จากวัดนะคะ และสถานที่สำคัญนะคะ ในในประเทศไทยนะคะ ตลอดจนนะคะ ศึกษาเทคนิคกระบวนการนะคะ วิธีการดั้งเดิมของการสร้างศิลปกรรมไทยเหล่านั้นนะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นของความเป็นไทยอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วนำสิ่งที่ได้มาค่ะ สร้างสรรค์ต่อยอดนะคะ ในรูปแบบวิธีการที่ตนเองสนใจในระดับสูงต่อไปนะคะ ซึ่งมีตั้งแต่เทคนิคกระบวนการโบราณนะคะ ทั้งแบบประเพณีพื้นบ้านนะคะ ที่แฝงด้วยคติความเชื่อ ค่านิยมของสังคมนะคะ และอิทธิพลที่ได้รับจากต่างประเทศ มาผสมผสานกันจนเกิดรูปแบบเฉพาะตัวนะคะ แต่ยังสามารถนะคะรักษาคุณค่าและลักษณะของความเป็นไทยนะคะ ดังนั้นการศึกษาของภาควิชาศิลปะไทยนะคะ จะมีการศึกษานะคะ เรียนรู้อย่างเข้าใจเข้าถึงประวัติศาสตร์ทางศิลปะของชาตินะคะ และยังมีการต่อยอดพัฒนานะคะ บูรณาการสู่ความเป็นอุดมคติแบบไทยและ ความเป็นร่วมสมัยนะคะ ด้วยกระบวนการนะคะที่หลากหลายเป็นสหศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โอชนาภูลทองดีวัฒนาค่ะ เป็นหัวหน้าภาควิชาทฤษฎีศิลป์นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะแนวแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับภาควิชาทฤษฎีศิลป์นะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากจะศึกษาต่อในสาขาวิชาทฤษฎีศิลป์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกันว่าทฤษฎีศิลป์คืออะไรเรียนอะไรนะคะสำหรับสาขาวิชาทฤษฎีศิลป์เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งวิชาเอกนะคะของสาขาทัศนศิลป์ซึ่งจะมีความแตกต่างออกไปจากกลุ่มสาขาวิชาอื่นๆเพราะว่าทฤษฎีศิลป์ของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของวิชาการค่ะความรู้ความสามารถในด้านวิชาการศิลปะในปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยเราก็จะเรียนวิชาปฏิบัติร่วมๆกับเพื่อนๆสาขาวิชาอื่นนะคะแต่พอมุ่งเข้าสู่ปีที่สาม สี่ ห้าแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นเข้ามาที่กลุ่มวิชาเอกทฤษฎีศิลป์ซึ่งถามว่าแล้วเราเรียนอะไรกันบ้างเราก็จะแบ่งแยกออกเป็นการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะซึ่งก็จะเรียนทั้งตะวันตกตะวันออกทั้งยุคเก่ายุคใหม่ร่วมสมัยนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์ซึ่งเป็นปรัชญาเบื้องหลังศิลปะทั้งหมดเราจะได้เข้าใจว่า ศิลปินมีที่มาที่ไปของการคิดการสร้างสรรค์อย่างไรนะคะเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจในศิลปะแล้วเนี่ยก็จะนำมาสู่เรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์เราก็จะเรียนสาขาทางด้านการวิจารณ์ศิลปะฝึกทักษะในการคิดการเขียนนะคะเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพทางด้านนี้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มวิชาที่เป็นเกี่ยวกับการจัดการศิลปะค่ะเพราะว่าเราอะเป็นคนที่จะต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอศิลปะสู่สังคมนะคะเหมือนเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างตัวศิลปินแล้วก็สาธารณชนต่างๆให้เขามีความรู้ความเข้าใจในศิลปะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนศิลปะค่ะเพราะว่าเมื่อเราเรียนศิลปะมาแล้วเนี่ยเราก็มีอาชีพที่สามารถประกอบได้อย่างหลากหลายนะคะบางทีเราอาจจะมีความสนใจที่จะไปเป็นครูอาจารย์ทางด้านศิลปะในภาควิชาของเราเนี่ยก็จะมีรายวิชาทางด้านนี้ส่งเสริมให้เราได้ฝึกประสบการณ์ด้วยนะคะสำหรับข้อคำถามต่อมาว่าแล้วเรียนอย่างไรอ่าทฤษฎีศิลป์เราจะเรียนยังไงตามวิธีการสอนของเราแล้วนะคะเราก็มีจะมีทั้งการเรียนในห้องเรียนนะคะที่เป็นการเรียนทางด้านทฤษฎีจากครูอาจารย์ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะในภาควิชาเรานอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิทยากรพิเศษซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถจากภายนอกที่เราเชิญมานะคะอย่างในภาพนี้ก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นอาจารย์ที่เปิดสถาบันการสอนทางด้านศิลปะนะคะหรือ อีกอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคนที่เปิดอะไรคะ Art Anatomy คิดว่าเด็กๆน่าจะเคยติดตามกันเราก็ให้เขามาพูดให้ฟังว่าคนที่มีความรู้ทางด้านทฤษฎีเนี่ยจะนำไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ ทั้งจากอาจารย์และวิทยากรพิเศษแล้วเนี่ยเราก็เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงค่ะ ด้วยการพาไปทัศนศึกษาจากภายนอกนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้เราก็มีการไปทัศนศึกษาชมผลงานศิลปะนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์ในเทศกาลศิลปะนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าทฤษฎีศิลป์ต้องเน้นว่าอะไรคะ รอบรู้ รู้ลึกรู้จริง รู้กว้างนะคะ เราก็พาไปชมทั้งต่างประเทศแล้วก็มีในประเทศด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพการฝึกประสบการณ์สอนค่ะ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เราก็จะให้เลือกว่าจะฝึกสอนในระดับประถมหรือมัธยมศึกษานะคะ ก็จะได้ไปฝึกประสบการณ์จริงนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการทัศนศึกษาเอ่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศของเรานะคะ อย่างวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันออกนี่ก็ไปทัศนศึกษาที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ หรือพวกเราจะเคยได้ยินเนาะว่าไป history อ่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยว่าในคณะจิตรกรรมเนี่ยจะมีอยู่รายวิชาเนี้ยค่ะ ที่เราจะได้ไปไปเที่ยวเหมือนไปเที่ยวแต่จริงๆก็คือไปทำความเข้าใจเนาะเพื่อให้เราเกิดความเข้าถึงซาบซึ้งกับประวัติศาสตร์ศิลปะของไทยเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการที่ออกไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยศิลปะสมัยใหม่ของไทยอย่างในภาพนี้ก็เป็นสตูดิโอของศิลปินนะคะ อาจารย์มนเทียนบุญมาซึ่งเป็นศิลปินคนสำคัญของไทยนะคะที่เราก็ไปเยี่ยมชมสตูดิโอแล้วก็บุตรชายของอาจารย์ก็เป็นผู้มานำชมนะคะ แล้วก็จะมีค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีโครงการเราเรียกกันว่าโครงการทัศนศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ อันนี้เราก็พาไปเที่ยวภาคเหนือค่ะ มีไปลำพูนนะคะ เป็นสตูดิโอของศิลปินอิ่มหทัยไปที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนั้นเป็นนิทรรศการสำคัญของอาจารย์มนเทียนนะคะ โดยศิลปินนาวินลาวัญชัยกุลนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีไปที่เชียงรายค่ะ ที่เชียงรายก็จะเป็นสตูดิโอของอาจารย์ศรีวรรณนะคะ แล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงอ่ะเราก็พาไปสตูดิโอที่หัวหินนะคะ ของโดเลทวีศักดิ์ศรีทองดีค่ะ จะเห็นว่าเราก็จะพยายามที่ให้พวกเราได้ออกไปเรียนรู้สิ่งต่างๆนอกห้องเรียนออกไปนะคะ หรือว่าอันนี้ก็คือพาไปดูงานการเรียนการสอนค่ะ กับโรงเรียนทางเลือกที่มีความน่าสนใจอย่างโรงเรียนรุ่งอรุณนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถามว่าแล้วตอนจบการศึกษาเราจะทำยังไงนะคะ ก็คือในตอนปีห้าเวลาเราจบศิลปะนิพนธ์เนี่ยค่ะ ความแตกต่างของศิลปะนิพนธ์ของภาควิชาทฤษฎีศิลป์กับภาควิชาอื่นๆ ในสาขาทัศนศิลป์ก็คือเราจะสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าเราจะจบด้วยการทำวิจัยที่เป็นวิชาการทางด้านศิลปะ หรือเราจะทำงานสร้างสรรค์ แต่งานสร้างสรรค์ของเราจะแตกต่างจากภาควิชาอื่นนะคะ ก็คือเป็นการสร้างสรรค์ที่มีพื้นฐานมาจากองค์ความรู้ทางด้านวิชาการค่ะ เราก็จะมีการจบการศึกษาได้สองแบบนะคะ คำถามต่อมาคือแล้วจบแล้วไปทำอะไรได้บ้างทฤษฎีศิลป์นะคะ ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังแล้ว ถ้าเราเรียนทฤษฎีศิลป์เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านศิลปะ และเราสามารถนำสิ่งนั้นเนี่ยไปประกอบอาชีพได้เป็นครูอาจารย์สอนศิลปะ เป็นนักวิจัย นักวิชาการ ไปทำงานบริหารจัดการศิลปะนะคะ ภัณฑารักษ์นะคะ ผู้ดูแลคลังสะสมศิลปกรรม หรือว่าถ้าเราชอบในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ เราก็ไปเป็นนักเขียนนักวิจารณ์ได้นะคะ นี่ก็คือกลุ่มสาขาอาชีพที่เราสามารถประกอบได้นะคะ หลังจากเรียนจบทฤษฎีศิลป์ ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะที่อยากฝากไว้ก็คือภาควิชาทฤษฎีศิลป์ของเรานะคะทำการเรียนการสอนที่วังท่าพระนะคะแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของภาควิชาทฤษฎีศิลป์กิจกรรมต่างๆหรือสอบถามหากมีข้อสงสัยนะคะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะคะ Art Theory Silpakorn University นะคะแล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยค่ะมีช่อง YouTube ของเราในชื่อเดียวกันนี้เช่นเดียวกันนะคะ Art Theory Silpakorn University ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านคณาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทุกโรงเรียนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนค่ะ ว่าที่นะคะนักศึกษาคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ในช่วงต้นนะคะก็ได้ทราบเกี่ยวกับสื่อสาขาต่างๆมาแล้วนะคะ ตอนนี้สื่อผสมค่ะ ก็จะเป็นโครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมนะคะ ซึ่งโครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมเนี่ยค่ะ ก็จะมีความหลากหลายทางด้านมีเดียด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจจะเข้ามาเรียนเกี่ยวกับเขาเรียกว่า วัสดุสื่อแล้วก็วิธีการในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย วิดีทัศน์ คอมพิวเตอร์ การใช้เสียง รวมถึงศิลปะการแสดงทางทัศนศิลป์ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในภาคโครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมนี้เองค่ะ ในโครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมนะคะ นอกเหนือจากเทคนิคต่างๆ แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ยังมีสตูดิโอด้วยค่ะสำหรับนักเรียนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เรามีอุปกรณ์ครบครันค่ะสำหรับการทดลองแล้วก็การสร้างสรรค์ผลงานทางทัศนศิลป์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงห้องปฏิบัติการศิลปะการแสดงสด หรือว่าศิลปะการแสดงทางทัศนศิลป์นะคะ เราก็มีพื้นที่สำหรับการปฏิบัติการแล้วก็การทำงานด้วย รวมถึงการล้างอัดการถ่ายภาพ เวลาที่เราถ่ายภาพเราก็ต้องมีการล้างอัดใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามีสตูดิโอครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงทางทัศนศิลป์ การถ่ายภาพ วิดีทัศน์ รวมถึงเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ศิลปะที่เป็น interactive หรือว่าศิลปะที่ต้องการการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน รวมไปถึงการที่เราเอาพื้นฐานต่างๆของทางด้านจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็ภาพพิมพ์ต่างๆเนี่ยนะคะ มาประกอบสร้างรวมกับเทคนิคที่ทันสมัย แล้วก็เทคนิคที่เป็นร่วมสมัยในปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันค่ะ โครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมกำลังเล็งในการ สร้างวิชาขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นโครงการที่เปิดรับนักศึกษาใหม่ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการแอนิเมชันด้วยนะคะ ก็หวังว่านักศึกษาหรือว่านักเรียนทุกท่านที่กำลังสนใจ คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์เรามีสาขาต่างๆมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่จิตรกรรมประติมากรรม ภาพพิมพ์ ศิลปะไทยนะคะ วิชาการของเราก็แน่นมากๆ ทฤษฎีศิลป์ด้วย รวมถึง สาขาสื่อผสมของเรานะคะ ก็มี วิชาที่หลากหลายด้วย ซึ่งเวลาที่พี่ๆของเราจบออกไปเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีพี่ๆที่ทำในด้านของนิตยสาร ออกไปทำแฟชั่นดีไซน์ก็มีนะคะ ออกไปเขียนบทความที่เกี่ยวกับสื่อที่ทันสมัยนะคะ ทำหนัง ทำฟิล์ม ทำวิดีทัศน์ รวมไปถึงในเครือข่ายของละครทีวี ก็มีพี่ๆของเราเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะดังนั้นในส่วนของคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์แล้วก็ทางสาขาสื่อผสมค่ะก็จะมีการเรียนการสอนทั้งในการลงพื้นที่จริงให้นักศึกษาได้ปฏิบัติได้เจอพี่ๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันรวมถึง ศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็คนที่ปฏิบัติงานจริงด้วยค่ะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับฟังค่ะของสาขาสื่อผสมค่ะขอบคุณค่ะ